จะรู้ดีไปไหนก็จะชอบแอบไปคนเดียว มานั่งน้ำมูก็ที่นั่ง ก็คือ กันใช่ไหม ใครเป็นคนดูก่อน
เขาดูก่อน
เขาดูก่อนแล้วมีปัญหาเขาไหมตอนเขาดู
ไม่มีค่ะ
เรื่องว่าช่วงแรก ไม่สนใจอะไรเลยเข้าห้องตื่นมาคว้าโทรศัพท์ตี 2ตี 3ดู
อุ๋งอิ๋ง แล้ว
ใช่ไหม
ดู
แล้วตอนนั้นพี่รู้สึกยังไงครับที่ แกบอก
ก็ไม่เฉยค่ะ
เฉยๆ
เพราะว่าเราไม่เคยดู
รำคาญไหม
ไม่รำคาญค่ะแต่ก็ไม่ดู
หรอ แต่ก็ไม่ดูแล้วตอนนี้เหรอครับดูยัง
ดูแล้วค่ะ
มาดูก็ได้ได้ เข้าสู่ฝูงชน
โดนป้ายยา
โอเค ไปครับนู่นครับ ไม่ต้องแอบเลยครับนู่น เป็นใคร
ชื่อราเชนสันกาครับเป็น ลพบุรีครับอยู่ลพบุรี
วันนี้ก็มาจากลพบุรี
มาจากลพบุรีครับออกเดินทางมา7 โมงเช้า
มาทำไมครับ
ก็มาร่วมบุญกฐิน พอดีน้องที่ทำงานเขาทำไอ้ไม้กฐินมาด้วย
อ๋อครับเรารู้จักอุ๋งอิ๋งยังไงครับติดตามตอนไหนเป็นยังไง
สารภาพเลยนะตอนแรกๆนะเห็นคลิปขึ้นมาไม่ได้สนใจอะไรเลยก็ตัดทิ้ง ยูทูบใน เฟซบุ๊กในอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้สนใจ จนมาสัก7 วันได้นะ คน วันแล้วก็ ตั้งแต่นั้นมาก็ดูมาตลอด
อ๋อมันฟีดดัน
ดันฟีดขึ้นมาบ่อย
ฟีดที่ทำให้เรามาเจอกัน อันนี้ก็เจอกันทักกันที่ของผมกับพี่เขาเจอกันที่ชัยภูมิเนาะบ้านแท่น
แต่ไปเจอ อุ๋งอิ๋งเนี่ยครั้งแรกเลยที่บ้านหมี่ลพบุรี ตอนนั้น ได้เอา พระบรมสารีริกธาตุไปให้น้อง ที่บ้านหมี่ที่ลพบุรีครับ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้
ก็ติดตามทุกวัน
แต่ว่า กูไปคนเดียว
คนเดียว
อย่ายุ่งกับกู ทีนี้มีเพื่อนแล้วนะครับรู้จักแล้วนะครับ
ครับ
ครับผมต่อไปครับ คุณแม่อ๋อมีคนไปรี่อยู่บนอีกทีหนึ่ง โอ้ตายแล้วนะครับไม่รอดสักคนหรอกครับ ฮะ ครับ
สัมภาษณ์พิเศษครับ
อาบน้ำกัน
พ่อแม่ที่เคย ที่ยังติดตามที่เคยติดตาม อีหลาอยู่ครับผม
วันนี้
วันนี้สัมภาษณ์พิเศษครับมานั่งเว้า กันก่อนฮอดมื้องานครับ มื้ออื่น
เรียบร้อย
มาจากหลายที่หลายสถานมาร่วมงานกฐินมื้อนี้ครับ
ต่อไปคุณแม่เลกุ คนดังเลยเนี่ย
สวัสดี ชื่อใน Facebook ก็เลโกะแม่เลโกะนะคะ ก็คือเริ่มแรกก็ตอนนั้นยังสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยปทุมธานีนะคะ ก็สอนนักเรียนมัธยมเนี่ยค่ะ อาชีวะค่ะ ก็เลยเด็กๆก็สงสัยว่าตอนแรกดูซีรีส์ ซีรีส์จีนก่อน แต่อยู่ๆก็ลูกก็ พูดขึ้นมาเหมือนคนเห็นไหมคะก็เด้งขึ้นมาเราก็เข้าไปดู
เด้งขึ้นมาครับ
พอดูปั๊บเราเอ๊ะทำไมเสียงมันเหมือนที่เขาว่าเลยเสียงแบบ ใสแล้วก็เสียงหวานวานเนี่ยก็เลยดูมาเรื่อยๆแล้วดูแล้วทำไมถึงน้ำตาไหลก็เลยสงสัยเอ๊ะทำไมน้ำตามันไหลออกมาเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แปลกใจ ก็ดูมาเรื่อยๆก็เลยลองเข้าไปสืบประวัติอะไรต่ออะไรแล้วก็ไปดูคลิปย้อนไปดูตั้งแต่
เริ่มลึกเลย
ใช่ค่ะก็เลยติด มาทุกวันนี้เลยค่ะ
ติดไม่ติดก็แทบจะไปทุกงานนะ
ตั้งแต่เริ่ม ใช่ค่ะก็เริ่มแรกก็ไปมินิคอนเสิร์ตลูกไปออกมินิคอนเสิร์ตที่
ครับ
แถว แรกที่ไปดูเขาอะ ที่ วานเนี่ยที่ไหนนะเดี๋ยว
ครับ
แถวแครายรู้สึกจะแคราย นัดอะไรสักอย่าง
นานอยู่นาน
นะคะตอนนั้น
คุณแม่เล็ก
ก็3 ปีแล้วค่ะเนี่ยก็ยากมา
ครู มีครู อยู่นี่มีทุก สิบ นะครับเรา ทุกอย่างนะครับเราทำสัตยาบันร่วมกันนะฮะ
มีทั้งครูอาจารย์หมอ
กินข้าวได้พักได้แล้วแต่ความสะดวกห้ามยืมตังค์กันอย่างเดียวนะฮะ บอกเลย
มีเครื่องค่ะมีโกรธด้วย
โอเคครับท่านต่อไปครับ
จ้า
อันนี้ แม่ฮะ ไม่ต้องแย่งกันเราได้กันทุกคน
ได้ถือไม้ทุกคน
อยู่สำราญจ้ะ ต้น แล้วก็ไปเฮ็ดงาน
ครับ
ขับรถเทรลเลอร์
โอ้ตำแหน่ง เนาะใหญ่ด้วยเนาะรถเทรลเลอร์เนาะ
คนน้อย
ครับประทับใจเลยอุ๋งอิ๋งครับ
หลายอย่างที่ทุกคนเว้าก็มันก็เกิดขึ้นกับเรา
เริ่มลอกการบ้านเพื่อนแล้วนะฮะ
บ่
เริ่มหากินง่ายแล้ว
เว้าในความอันนี้เนาะ
ครับ
แต่ก็สิได้ติดตามมาตอนนั้น บ่สบายเป็นเลือดจาง บ่มีแฮงเลย
เลือดจางเพราะว่ากินจืด
แม่น ใช่ค่ะ
แล้วยังไงครับ
ก็อ้ายเพิ่นกับมันเล่นนำนะเพิ่นเบิ่งมาก่อนนะเพิ่นว่านี่ไอ้เด็กน้อยคนเนี้ย ติดตาม
ครับ
ก็เลย บอกคำแรกเลยว่า
เออ
อีหลีบอกเลยว่าผู้ให้
ก็บ่ได้ว่า
เออ
บ่ซีเรียสเว้าได้เบิดนะครับ
แม่น ผู้ให้ อันนี้สิไปได้โดนบ่เลยว่าจั่งซี้นะเลย
ครับ
เบิ่งไปเบิ่งมามันนี่ออกบ่ได้เลย
ออกไม่ได้
แม่นแล้วก็ไปเบิ่งเพิ่นอยู่เอกพระประแดง
ครับ เราจะถือไมค์ทำไมครับถ้าจะออกไกลขนาดนั้น
เอาที่ร้องเพลงกันนะ
ก็ทุกวันนี้ก็เห็นหน้าบ่อยขึ้น ก็คือว่างไม่ได้ใช่ไหมครับ3 ปี โดนว่าอะไร
ขอเว้นมันหยุดก่อน
นะขอเว้นมันหยุด แล้วครับเชิญครับเชิญท่านต่อไปครับ เอาอยู่ใกล้ๆกันแหละสุพรรณกับอุทัย สุพรรณอุทัยชัยบาดาล
มาในนามของพ่อฮักแม่ฮักอุทัย แล้ว เล่าให้ฟัง ลิเก ผมสายลูกทุ่งผมตามพี่เป้าสายันตามแม่พุ่มพวง ดูตลอด เพลงสายันเพลงแม่พึ่งเนี่ย เราร้องได้ทั้งเพลง
ได้วันนี้ได้ร้องแน่ครับ
ร้องในใจนะ แต่ร้องเพลงไม่เป็น ฟังอย่างเดียวตามเขา ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอะไรใจก็วันนั้นน่ะ จริงๆแล้วเรื่อง YouTube กับเฟซที่เราแทบจะไม่ได้เล่นกันเลย
ครับ
เพราะตอนนั้นเราก็ทำแต่งาน
ทำไมต้องเอียงออกครับเพราะอะไร
เราสองคนเป็นคนขี้อาย ไม่ค่อยสังคมเท่าไหร่ สันโดษ อยู่กันสองคนใช่ครับ
มีแม่กาโมถามว่าไอ้แม่ฮักคืออะไร เนาะ คืออะไรครับแม่กาโม
ครับตอนนี้แม่กระบอกจะเข้าใจแล้ว
ครับ ก็มาแรกๆก็เห็นพ่อ มาเจอกันที่นี่เนาะจะเจอรู้จักกันอยู่บ้านน้องนี่แหละ รู้สึกว่าพ่อจะอินมากกว่าแม่ เพราะเวลาให้ทำอะไรแม่จะ เขา เหมือน ปฏิเสธไม่ได้ ก็คือเธอไปไหนฉันไปด้วยนี่ feel เป็นแบบนี้ไหม
แรกๆเป็นอย่างนั้นนะหลังๆนี่แม่จะเป็นคนออกหน้าก่อน
ใช่ หลังๆนี้ กินอะไร ก็เนาะ ก็อยู่ด้วยกันนะครับ ที่เรียกพ่อฮัก อันนั้นอันนี้เนี่ยคือความหมายคืออย่างผมถามเนี่ยนะพ่อฮักลพบุรีเราก็ได้รู้กัน อย่างแม่ครับแม่ฮักสุพรรณ อาจจะมีหลายคนไม่รู้แต่อยู่ตรงนี้เรารู้ว่านี่แหละถ้าอย่างสมมติว่าแม่ฮักสุพรรณคือคู่นี้เลย พ่อกับแม่นะครับ อุทัยก็นี่บุรีรัมย์ก็นู่น อันนี้ เรา เป็นสิ้นแบบตะกอนก็เรียกว่าได้เป็นพ่อฮักศรีสะเกษนะ
เป็นคนร้อยเอ็ดครับ
นะครับ
คนร้อยเอ็ดโดยกำเนิด
โอเคต่อไปครับผม อุทัยธานีก็ต้องไปสุพรรณ นะครับบริการแถววงผู้สุดท้ายเลย เชิญครับ
ก็อยู่ยังไง
บ้านลูกสาวครั้งแรก ชื่อเล็กนะคะพ่อชื่ออ้วน ครั้งแรกก็คือ ดูไปเรื่อยๆแล้วเจอคลิป ที่ เราลูกสาวนั่งอยู่กันในรถตู้ของเรา แล้ววันนั้นเป็นวันหวยออกก็ดูคลิปนั้น แล้วก็หลังจากนั้นก็คือดูยันเที่ยงคืนทุกวันโดยที่พ่อไม่รู้เรื่อง
ถูก
เอ้ยถูกว่าจะไม่ถูกอะ
คลิปที่บอกหน้าแบ้ๆนั่น
ก็ดูตลอดอะค่ะดูมายันที่ พ่อเพิ่งจะมาดู หลังๆเนี่ยค่ะแล้วก็ไปเจอ ไปเล่นที่สุพรรณ หลังจากนั้นก็ปีที่มา
ขับกันตลอดครับ ก็ใกล้กัน สุพรรณกับอุทัยใกล้กัน บ้านไร่สุพรรณ ทุกวันนี้ก็อย่างที่เห็นแหละเนาะ ครับไม่ต้องอะไรเลย นะครับ บริการชวอง
โอ้แต่ว่า ทุกคนพูดมาหมดแล้วเนาะ
เอา
แม่ เจลทัวร์ไปเที่ยวค่ะ ก็ คือกันนั่นแหละความรู้สึก ก็เกิดความรัก ความเป็น สงสาร บ่ให้ดอกโอ้ยไก่ให้ลูกให้ก็ให้คือเก่าหั่นล่ะ
ในปองสิหัวเลยเด้
กันนี้ ภูมิใจที่ลูก มีความหมาย มีอารมณ์ขบขันบ่ซีเรียส
เห็นลูกมีความสุข
ก็มีความสุขว่าซั่นเถอะ
โอเค